ตัวคิดว่ามีจีงปะมีเอออันนี้เป็นแบบหิ้งพ้านะคะ<า>ใช่เนี่ยพอหิ้งพ้าก็ไม่มีนะเออ,เอ,อแล้วพอแบบลงมาข้างล่างอะมีถอดมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นดา <ft ain> ไอ้โจเมื่อกี้เห็นเด้แยบแล้หายไปไหนมไม่ไนนรู้เป็นนกหรือเปล่าเป็นนกหรือเปล่าใช่มันมีนกอยู่ตรงนั้นนะคะทุกค,คนไม่ใช่ตัว สวัสดีค่ะโอ้โหน่ากลัวนะเราเนี่ยอะสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนเออคลิปแรกของปีนะคะวันนี้เนาะใช่คลิปแรกของปีเราก็ทําอะไรที่มันสร้างสรรค์หน่อยเนาะวันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์ผีค่ะทุกคนใครผีตัวเมย อะไรน่ารักขนาดนี้ชมตัวเองก็มีนะคะก็ถ้าไม่ชมตัวเองนะใครจะชมเขาเเงี๋ืวเขาชมไหมน่ารักนะเราเนี่ยเล้ยงเลนะเราเนี่ยอะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองอะมันไม่ได้ผลหรอกเราไม่รู้ไงเราไม่ได้มีเซนต์มีอะไรขนาดนั้นใช่วันนี้นะคะเราก็จะใช้แอปนะคะในการช่วยพิสูจน์ผีของเรานะคะก็มันเป็นแอปชื่อว่า Ghost Tube นะทุกคนเออ มาแล้วกันเนาะ <Okay. S 2> นี่หน้าตาแอปมันจะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวจะขึ้นลโลโก้ให้ละกันก็ Girl, วันนี้นะคะพี่แจงเขาอยากพิสูจน์ผีในบ้านมิลินนะคะ oh. ว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่า hmm. แม่วนะคะอ่ะตั้งแต่บรรพบุรุษมานะคะทุกคนแม่วเนี่ยเล่าให้ฟังว่าที่ดินผืนนี้ hmm. เป็นป่าช้าเก่ามาก่อนนะคะ <Yeah. S 1> แต่ว่าเป็นป่าช้าเอาไว้ของพระ นั่นแหละก็คือสมัยก่อนมาแล้วสมัยที่เรายังไม่มีอะไรเขาเรียกว่าแผ <c oughs> ่นแผ่นดินอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะยังไม่มีชโนด <c oughs> เออเออเออนั่นแหละอีชโนดนั่นแหละ,หละทุกคนยังไม่มี <c oughs> นะคะอะไรเขาเรียกว่าแผ่นดินอะไรวะก็ไม่รู้ จะมีผีหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะนานมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองแบบใช้เครื่องตรวจจับอะในบ้านก่อนอแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปนอกบ้านโอเคเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอด้านข้างให้ทุกคนดูด้วยค่ะโอเคไหมโอเคป่ใครอยากดูกดไลค์มาค่ะเ,คเริ่มเลยไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวอันดับแรกนะเราจะให้ดูแอปก่อนว่าถ้ามันเจอผีหรือสิ่งลี้ลับเนี่ยม,มันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบไหนอ,อะไรที่มันเกี่ยวกับวิญญาณนะคะออคือเขาเรียกว่าพลังงานใช่มันจะขึ้นแบบนี้นะทุกคน,นให้ดูดูนะคะนี่ อันนี้ก็คือเป็นเป็นคนอยู่นะคะใช่นี่มันจะขึ้นแบบเนี่ยเเป็นสีเขียวๆแบบเนี้ยทุกคนเออถ้ามันมีพลังงานหรือวิญญาณหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะคือคนเราก็มีพลังงานไงใช่ใช่ใช่เ,ออเราก็สุวิญญาณวิญญาณหนึ่งนะคะทุกคนถ้าเราออกจากกล้องไปอ,อ่ะก็ไม่มีนะคะเออถ้าสมมติว่าเราเข้ามาใหม่ ก็มีนะคะประมาณนี้โอเคก็เดี๋ยวมารู้กันว่ามันจะมีจริงหรือเปล่านะคะไปเดี๋ยวเราเริ่มพิสูจน์เลยค่ะทุกคนตื่นเต้น่ะอุ้ยหนาวหนาวยังไงไม่รู้เนาะกอดไหมไม่เอาหนาวหลังเ่ยตองนี้เสียบหลังเหรอไปไปพิสูจน์กันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการพิสูจน์บริเวณตรงนี้แล้วก็ห้องทำงานโลาก้นะ เอาเป็นโซนๆไปนะทุกคนค่เริ่มเลยไหมเริ่มเลยมาอยู่ใกล้ๆกันสิก็กลัวนะเอาแล้วนะนสออันนี้เราจะถ่ายตั้งแต่ตากล้องเรานะโอเคแต่กล้องก็ยังมีพลังงานนะทุกคนอ่าอันนี้ไม่มีว่ะไม่มีไม่มีอันนี้จะเป็นหิ้งขวนะคะอันนี้แ้บทุกคนยกมือไหว้ทุกคนยกมือไหว้เดี๋ยวนี้ นี่นะคะนี่เป็นองค์พ่อนะคะที่มีบูชามาเนาะก็ท่านก็เป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะใครขออะไรก็จะได้นะคะทุกคนศักดิ์สิทธิ์จริงๆเพราะว่าพี่แดงเคยขอก็ได้นะคะใช่เนี่ยทุกคนคือแบบมีพลังงานจริงๆและคืออยู่ข้างบนนี้ด้วยนะทุกคนลองแพนไปข้างล่างดูสิมีปะข้างล่างไม่มีอะไรนะทุกคน ีนะคะเขารู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้อ่ะที่ทุกคนไม่มีนะคะแต่อันนี้มีจริงๆเนาะข <c oughs> นลุกข <c oughs> นลุกจริงๆทุกคนขนลุกจริงนี่ต้องกราบองค์พ่อจริงๆนะทุกคนท <c oughs> ุกนะคะไปะเราไปดูองคทำงานเราดีกว่าโอ้พี่ <c oughs> ต้องกลัวองค์พ่อมาคุ้มครองเราเนาะ ทุกทคะเราจะไปต่อแล้วทุกคนโอเคอันนี้เป็นห้องทำงานที่เราทำงานประจำอยู่นะคะรอค่ะรอเข้ามานีเราเข้ามาในห้องทำงานแล้วนะคะามมาตามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยโดว้ามาแล้วก็หายมาแล้วก็หาย้วทุกคน ว้าวสีเหลืองสั่นไปเยอนเลยทุกคนมีนะคะมีที่เก้าอี้นะคะมีที่เก้าอี้ทุกคนแถวนี้ไม่มีนะคะที่องค์พ่อยังมีอยู่ป่ะที่องค์พ่อก็ยังมีอยู่นะคะมานามีนะคะเออ ห้องนี้มีเก้าอี้ตัวนี้กับเก้าอี้ตัวนี้นะคะ จะเป็นเขาอาจจะนั่งเฝ้าน้องบอมแล้วก็น้องคอมนีะไม่รู้ดิทุกคนแต่ว่าอาจริงเวลาเราอยู่ในห้องทาง,งานเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะอืหรือว่าแอปมันจะลวนก็ได้เราก็ไม่แน่ใจทุกคนไม่รู้นะคะไม่รู้อันนี้เราไม่รู้ใช่ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนไปห้องนอนเราดีกว่าลองไปห้องนอนดู <c oughs> ค่ะ <c oughs> ว่าจะมีสิ่งลี้ลับไหมถ้าสมมติว่ามีนะทุกเช้าว,วินินจะเปิกหน้าตาให้หมันแจ้งแมันสว่างสว่างไปเลยนะคะโอเคไปเดี๋ยวไปห้องนอนนะคะไปดู ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในห้องนอนเราแล้วนะุตัวอย่าทำเสียงหลอนสิตอนนี้นะคะทุกคนเลยู่้นะจแค่มันไม่ได้ทุกคนมันก็ต้องเอาเสียงหลอนๆเพื่อให้ทุกคนอ่ะแบบลุ้นไปกับเราไงเฮ้ยเสียงปกติสิอ๋อโอเคกลัวงโอเคโอเคบ้านนี้ต้องอยู่อีกหลายปีทุกคนถ้ามันมีคืนนี้ก็จะรอข้างนอกนะ เฮ้ยห้องก็ไม่ได้จะไปอยู่ไหนแล้วอยู่ที่เดิมนี่แหละมาเดี๋ยวเราเริ่มพิสูจน์กันเลยเราจะแพนต์ตั้งแต่ตากล้องแล้วก็ไปตรงนู้นนะโอเคนี่ทุกคนเขาพยายามแบบทําตัวให้นิ่งที่สุดแต่มือเขาสั่นมากอ่ะตัวไม่มีหรอกไม่มีไม่มีห้องนอนไม่มีเออเฮ้ยห้องนอนไม่มีจริงๆทุกคนโลกอกห้องนอนไม่มี ถ้าห้องนอนมีอะเราจะรู้สึกว่าเราจะนอนไม่หลับแต่ไม่มีก็คือโล่งไงใช่แต่เอาจริงๆนะห้องทํางานคือปกติอะคือมันจะเย็นมากทุกคนไม่มีคําว่าร้อนเข้ามาเลยถึงแม้จะแดดแรงแค่ไหนนะคะใช่เวลาเรานั่งเก้าอี้อะเขาก็อยู่ข้างหลังเราแหละเออใช่ไหมไม่ใช่โอเคแล้วยังไงต่อไปที่ไหนต่อเขาอยากไปดูอีกที่หนึ่งที่ไหนตรงรูปตากับยาย โอโอเคอยากรู้ว่าท่านจะอยู่กับเราอยู่ไหมเพราะว่ามีหมอดูมาทากบอกว่ายายกาลังคุ้มครองมิรินอยู่ทุกครั้งที่มิรินไปไหนอย่างเงี้ยค่ะก็จะติดตามมิรินไปตลอดนะคะอยากรู้อยากรู้ว่ายังอยู่ไหมนะคะโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวออกไปพิสูจน์ข้างนอกกันโอเคป่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้ารูปของปูกกับย่าแล้วนะคะทุกคนเอ้ยาก<ช>ับยายเออตากับย่านะคะ,ะ,คะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทําการพิสูจน์กันนะคะทุกคนเต้นเลยต <c oughs> <ล>ื่นเต้นตื่นเต้นะเอออะเริ่มปล่อยออกมานะคะทุกคนเอาแล้วนะโอเคอนหนึ่งสองสามทุกคน มีพลังงานนะคะอยู่ตรงรูป2รูปนี้จริงๆนะคะแล้วก็พลังงานนะ่ะสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะคะตัวคิดว่ามีจริงปะมีเออ,อันนี้เป็นแบบหิ่งพันะคะใช่เนี่ยพอหิ่งพ้กก็ไม่มีนะเออ,เอ,อแล้วพอแบบลงมาข้างล่างะมีพอดมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นดา ก็ก็ร really, ู so yeah. Yeah, mom, dog, so okay. mm ้ส hmm. <inaudible> yeah. uh, okay. ึกสบายใจดีนะได้รู้ว่าเออยังอยู่อะไรเงี้ยเหรอเขาก็ยังอยู่กับเราใช่ใช่ถ้าแม่รู้อย่างเงี้ยถ้าแม่ไวรู้ก็คงแบบเออดีใจนะคะจะได้แบบทาบุญไปให้ท่านบ่อยๆเนาะใช่เออโอเคผู้คนในบ้านเรียบร้อยไปละไปดูข้างนอกบ้านไหมปไปดูแถวแบบสังฆูอะไรเงี้ยเขาอยากดูแต่ตอนเนี้ยคือแบบเหมือนขนลุกแบบเย็นไปทั้ง จริงเหรอเออค่ะเขาเนี<า>่ยขุดรูไปหมดเลยอ่ะว่าไม่ได้หุยแต่มันยังมีอีกที่็น,นตัวเขาขอไปดูห้องครัวได้ปะเออได้ห้องครัวก็ได้มีอยู่เสาหนึ่งทุกคนมันเป็นเสากลางบ้านซึ่งเขาบอกว่าจะมีพลังงานหรือว่าเป็นเสาเอกทุกคนเข้าใจฟิลปะอเออเออบางอย่างนะคะอยากพิสูจน์เหมือนกันว่าจะมีอยู่ไหมนะคะจะมีจริงหรือเปล่าเพราะอันนี้เราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องไปพิสูจน์ป่ะเอไป อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวบ้านเนาะใช่แล้วก็มันจะมีเสาต้นเนี้ยที่แบบ ดโดเอออยู่กลางบ้านนะคะแล้วเราพยายามหาแบบอะไรสักอย่างมาวางตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่เข้าสักทีอ่ะจริงๆต้องเป็นพวกบาหรือะไรหรือว่าโต๊ะกับข้าวเออเขาบอกว่ามันไม่ดีนะถ้ามีเสาอ่ะมันอยู่ที่ความเชื่อของทุกคนนะใช่อาจจะเป็นแบบเอาฉากอะไรก็ได้มากั้นไว้ตรงนี้ให้มันแบบเป็นสัดส่วนนะคะใช่ก็เดี๋ยวรอดูจะปรับปรุงบ้านยังไงต่อไปเนาะโอเคมางงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าว่าเสาตรงนี้จะมีพลังงานอะไรไหมนะคะโอเค ื่นเต้นจังเลยอะไรวะโอเคมันมันดังอะไรทักอย่างละตัวแต่ว่าบริเวณสาวะไม่มีนะใช่ปะไม่มีนะทุกคนก็ถือว่านี้นะถ้าไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยทุกคน ไม่มีสบาหหคุณอกเออในบ้านก็คือเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปดูนอกบ้านใช่ทุกคนนอกบ้านนี่คือเขาว่ามีน่ากลัวเพราะว่าน่ากลัวกว่าในบ้านอีกอะ่ะจริงเหรอเออมันต้องมีแหละทำไมัวรู้สึกมั่นใจขนาดนั้นเขามั่นใจปะเดี๋ยวพาไปดูนะคะะเจ คนอันนี้นะคะเป็นบริเวณนอกบ้านนะคะซึ่งตรงเนี้ยเป็นลานจอดรถนะ<ช>แล้วก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ที่มิลินบอกว่ามีมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็แต่เกิดเอาจริงๆ<ช>ก็คือมันเป็นต้นลิ้นจี่นะคะทุกคน<ช>ไม่ยอมตัดกันสักทีอเออคือมันเหมือนกับโตมาด้วยกันเลยประมาณนี้อ่ะใช่เราพร้อมจะพิสูจน์กันแล้วใช่ไหมพร้อมแล้ว <laughs> เขาก็กลัวนะมันเย็นอ่ะทุกคนวันหนาวไอะไรเลยหรอกไม่มีหรอกจะแพ้แล้วนะโอเคไม่เจอเมื่อกี้อย่างนี้แล้วเหรอเป็นนกหรือเปล่าเป็นนกหรือเปล่าใช่มันมีนกอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนไม่ใช่ค่ะหายไปแล้วอ่ะทุกคนหายไปแล้วนะคะหายไปแล้วเมื่อกี้อนีแล้วตอนนี้เออตัวนี้ตรงนี้นี่เหรอตัวอะไรอยู่ มีต้ออะไรอยู่ทุกคนเนี่ยแล้วก็หายมาแล้วก็หายมาแล้วก็หายมาแล้วก็หายทุกคนกีออ่ชีวิตแล้ววะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำบุญที่เดียวแล้วทำบบ้านนะโอเคมีบริเวณไหนอีกไปตรงไหนตัวใยากดูตรงไหนอีกตัวอยากดูตรงไหนอะเอาพูดมาอยากดูตรงไหนพูดมาดูนู่นหน้าบ้านอน่ะโอเคงั้นไปเดินไปดูหน้าบ้านนะคะทุกคนไปโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็จะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะตรงบริเวณหน้าบ้านเนาะใช่โอเคพร้อมไหมพร้อมแล้วค่ะแต่เขาไม่พร้อมทําไมอะหนาวมันไม่ใช่หนาวแบบนั้นนะ หนนาวเป็ยังไงหนาวแบบเย็นๆ,ๆแบบบอกไม่ถูกเยเยือกเหรอเออมันเย็นทั้งขาทั้งทั้งตัวเลยอ่ะเออป่ะงั้นเราก็รีบพิสูจน์เถอะเดี๋ยวเรารีบเข้าบ้านน <c oughs> ะคะคลิปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเ <c> ฮ <oughs> ้ยอะเริ่มอ่ะต่ก็ของกูก็กลัวนะคะ <c oughs> <c oughs> มันอาจจะมืดหน่อยนะคะทุกค,คนมันมืดมากทุกคนมันมืดนะคะมันมืดมากตัวมันแบบไม่เหมือนอะไรเลยอ่ะเออมันมืดอ่ะ อาจจะไม่มีก็ได้ไม่มีนะเ,ออเพราะว่า,าข้างนอกนี่มันค่อนข้างเสียงดังไงเขาอาจจะไม่ได้อยู่บริเวณหน้าบ้านอะไรแบบเนี้ยไม่มีจริงๆทุกคนหรือว่าจะต้องไปใกล้ๆไม่ไป <laughs> เอาอะโอเคคือเอาจริงๆป่ะพี่แจงเขาอะอยากพิสูจน์ตรงเจ้าที่นะคะสารภูมิอะไรอย่างงี้เนาะอาจริงเราไม่ได้มาลบหลู่อลยคะใชเราแค่แบบอยากทําคลิปอะไรเงี้ยเห็นแบบช่องผีเขาทําแล้วแบบเฮ้ยมันมีจริงจริงหรือวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากลองดูไม่ได้ลบหลู่นะคะใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบกลับเข้าบ้านดีกว่าเนนี้ก็ถวายผลไม้น้ำดื่มอะไรอย่างงี้เนาะโอเคไปเดี๋ยวไปคุยกันในบ้านค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะที่เราเห็นก็ส่วนมากจะเป็นในบ้านเนาะที่ในแอปเขาแบบมีพลังงานขึ้นมานะมันอาจจะเป็นเพราะว่าแสงสว่างเยอะก็ได้เราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเราก็เพิ่งเคยใช้แอปนี้็นครั้งแรกมีไม่มีอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะให้แล้วทุกคนอย่าคิดว่าบ้านวิรินมีผ <c oughs> ไมมีไม่มีไม่มีจริงๆ <c oughs> ไม่มีหรอก มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ใชอาจงจริงนะตอนแรกที่ตกใจที่สุดอ่ะก็คือพาพีคเนตเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเขามีตัวตนจริงๆหรือเปล่าแล้วเราก็ศรัทธาเขาอะไรเงี้ยศรัทธามากไหมคะบอกว่าเราศรัทธามากแล้วเราขอพรอะไรท่านก็คือได้ดัง ที่เราขอนะคะ<ช>เป็นเทพแห่งความสําเร็จไงก็จะขอแล้วก็จะได้นะคะคือเราก็ไม่รู้นะว่าศักดิ์ธิ์จริงไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่เราขอเราไม่ได้ขอแค่แบบอย่างนู้นอย่างนี้เล็กๆน้อยๆเราขออะไรที่มันเป็นไปได้ยากแล้วได้จริงๆอะไรเงี้ยนั่นแหละก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็พูดไม่รู้เรื่องอะทุกคนมันก็รู้สึกแบบแล้วคุณจะยังไงต่อว่าอะไรเงี้ยก็ใครอยากให้เราไปทําคลิปแบบนี้ที่ไหนอีกนะคะคอมเมนต์มาเยอะๆค่ะทุก เราจะได้มีกลังใจถ่ายคลิปปีนี้เนาะจะทุ่มเทกับการถ่ายคลิปให้มากที่สุดละกันเนาะเดี๋ยวอีพีหน้าจะไปพิสูจน์ที่ปาชา้าเง่เอา้ามาถึงจุดนี้แล้วมันต้องถ้ามันเขียวมันเลยทำไงอะ <laughs> ถ้าต้องเอาฉันก็กแบบ hi, พี่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว ขาสั่นไปหมดแล้วตอนนี้อะไรแบบนี้ทุกคนโอเคไหมโอเคก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปลคะค่ะบ๊ายบายบ๊